สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาชม ABC บันเทิงนะคะ เห็นคู่จิ้น2คนนี้แล้วก็คือพัคซอจุนและพัคมินยองนะคะ ทุกคนก็คงอยากจะเชียร์ให้ทั้งคู่เนี่ยเป็นคู่จริงกันจริงๆเลยค่ะคุณผู้ชม ก็แอบมีข่าวซุบซิบกันมาหลายครั้งนะคะ ว่าทั้งสองคนเนี่ยแอบไปเดทกันที่ต่างประเทศ ซึ่งนางเอกหน้าหวานพัคมินยองเธอก็ออกมาย้ำแล้วย้ำอีกนะคะว่าเธอไม่เคยแอบซุ่มเดทหรือว่ากุ๊กกิ๊กอะไรกับพระเอกพัคซอจุนเลยค่ะ ถึงแม้ว่าซีรีส์ What's Wrong with Secretary Kim นะคะจะจบไปหลายปีแล้ว แต่แฟนมโนเนี่ยก็ยังเชียร์ให้พระเอกซึ่งรับบทเป็นพัคซอจุน และก็นางเอกหน้าหวานอย่างพัคมินยองเนี่ยเป็นคู่จริงกันจริงๆนะคะ โดยแฟนๆเนี่ยก็มโนไปว่าทั้งคู่เนี่ยแอบซุ่มกุ๊กกิ๊กกันมาตลอด 4 ปีค่ะ ซึ่งพัคมินยองเองเธอก็ขออธิบายเรื่องนี้แบบย้ำชัดๆอีกครั้งว่าไม่จริงไม่จริงแน่นอนนะคะ โดยเธอได้เปิดเผยผ่านสื่อ Insight ย้ำอีกรอบว่าฉันเคยพูดไปแล้วว่าเคยมีความสัมพันธ์ลับๆแต่ไม่ใช่กับพัคซอจุน เราไม่เคยไปเดทที่ต่างประเทศ ถ้าแอบคบกันจะลงรูปทางเน็ตทำไม ฉันไม่แสดงร่องรอยใดๆให้ทุกคนจับได้ซึ่งพัคมินยองเธอก็ยังบอกอีกว่าเธอเหนื่อยแล้วก็โกรธนะคะที่ถูกเข้าใจผิดว่าเธอกำลังออกเดทกับพัคซอจุนโดยอาศัยความคล้ายคลึงกับสถานที่ที่เธอเดินทางไปหรือจับคู่กับเสื้อผ้าของใช้ต่างๆซึ่งเธอก็บอกว่าหลักฐานที่ชาวเน็ตและสื่อต่างๆเผยแพร่ล้วนเป็นหลักฐานที่มโนขึ้นแต่ผู้คนก็ยังคงเชื่อพวกเขาเธอไม่ได้ตั้งใจจับคู่ของอย่างรองเท้าหมวกหรืออะไรกับพัคซอจุนแต่อย่างใดนะคะและการที่ต้องคอยมาตอบคำถามและอธิบายเกี่ยวกับความสัมพันธ์ที่โรแมนติกที่ไม่มีอยู่จริงทำให้เธอรู้สึกหงุดหงิดจริงๆค่ะพัคมินยองนะคะเธอได้พูดถึงการเดินทางไปต่างประเทศที่มีข่าวลือว่าเป็นเดทลับๆของเธอกับพัคซอจุนเธอไปกับแม่ของเธอจริงๆขนาดแม่ของเธอก็ยังต้องแสดงหนังสือเดินทางต่อสาธารณะเพื่อพิสูจน์ความจริงเกี่ยวกับการเดินทางของลูกสาวของเธออีกด้วย แหมเรียกว่าเกิดมาเป็นซุปตาของเกาหลีเนี่ยช่างลำบากจริงๆเลยค่ะคุณผู้ชม ไม่ว่าจะขยับตัวทำอะไร ก็ถูกจับตามองทุกฝีก้าวจริงๆเลยค่ะ ก็เป็นอันว่าเข้าใจแล้วนะคะสำหรับพัคมินยองกับพัคซอจุน เขาบอกว่าไม่มีอะไรในกอไผ่จริงๆค่ะคุณผู้ชม แล้วคุณผู้ชมล่ะคะคิดเห็นเป็นอย่างไรก็สามารถแสดงความคิดเห็นไว้ใต้คลิปนี้ได้ และถ้าท่านชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ABC บันเทิงด้วยนะคะ และถ้าท่านไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆสาระบันเทิงบันเทิงจากช่องของเราก็สามารถกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ได้เลย ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย